ไฟล์VDOจากกล้องวงจรปิด เปิดดูไม่ได้จากการเข้ารหัสของเจ้าของกล้องยี่ห้อนั้นๆทำให้ไม่สามารถดูใน พี ซี หรือในโน้ตบุ๊กต่างๆได้ และเราจะเอาไปเป็นหลักฐานฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายได้อย่างไร ชมคลิปVDOนี้แล้วคุณจะรู้ว่ามันจะต้องแปลงไฟล์อย่างไร ให้สามารถเปิดดูได้ในทุกที่ เรามาลองดูกันว่าไฟล์VDOจากกล้องวงจรปิดจะสามารถเปิดในโปรแกรมตัดต่อได้หรือไม่ ลองเปิดดู ไม่สามารถเปิดได้ อันนี้เป็นโปรแกรมตัดต่อ Adobe Premiere Pro เราลองมาเปิดอีกโปรแกรมหนึ่ง คือโปรแกรม Sony Vegas ลอง Import เข้ามาดู ใช้VDOตัวเดิม โปรแกรมไม่สามารถรองรับได้ ทีนี้เรามาลองอีกโปรแกรมหนึ่ง ชื่อโปรแกรม Movie Maker Import ไฟล์จากไฟล์เดิมนะครับ สามารถเอาเข้าโปรแกรมได้ แต่ยังไม่สามารถตัดต่อได้ ต้องแปลงไฟล์ทั้งก้อนก่อนถึงจะเอาเข้าโปรแกรมตัดต่ออีกครั้งหนึ่ง กดปุ่ม Export เพื่อ Save ไฟล์ ผมตั้งชื่อไฟล์ที่แปลงชื่อ Media นะครับ รอจน Export เสร็จเรียบร้อย จากนั้นออกจากโปรแกรม และลองเอาไฟล์ที่แปลงมาเข้าโปรแกรม Adobe Premiere นะครับ เราก็จะสามารถตัดต่อในโปรแกรมนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้มาลองดูในโปรแกรม Sony Vegas สามารถดึงเข้ามาในไทม์ไลน์ได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถทำการตัดต่อ แล้วก็เอาไปฉายประกอบสำนวนการฟ้องร้องได้ โดยแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ หรือ ดับเบิลยู เอ็ม วี ซึ่งสามารถฉายได้ทุกที่ สนใจแปลงVDOจากกล้องวงจรปิด ถ้าคุณทำไม่ได้กรุณาติดต่อ คุณจ้อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หากแปลงไม่ได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะกล้องวงจรปิดมีหลายรุ่น กรุณาส่งไฟล์ที่จะทำมาทางอีเมลนะครับ เพราะทางอื่นจะมีการบีบอัดจะทำให้ภาพไม่ชัด